สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮาพักเบรกเนาะ ตอนนี้น้องหล้าจะมาเก็บผักบงไปไปเฮ็ดเสฉวนกินมื้อแลงพี่น้อง ผักนี่ก็คืองามแฮง เดี๋ยวเฮามาหยอดเก็บเนาะ โอ้อ่อนๆเลย แต่เซฟพี่น้องเอ้ยผักของคือเก่ง
ต้นพริกใกล้จะตายพระแล้ว มดเยอะ เอาโซ่หมด คิดหมดใส่เนาะพี่น้อง
ใส่แต่ทางตีนมันก็ได้แล้วบ่นี่นี่มันเป็นกลุ่มจุลุก
ฮะ
เจ้าปัดใส่ทางเทิงใบมา
อย่ามัน เพราะว่ามันตอมดอกมันสีนั่นหมดแหละ
เอาเหยียบผักค่อยได้
นี่ผักคาดนี่เฮ้ย นี่ผักคาด
นั่นปากกา
อ้าวใครบ่เคยเห็นผักคาด เอามาเบิ่ง
ใครมาบุกคนนี้
ผักไผ่
ใครสั่ง
บ่ผักหอมมันนี่ใช่ว่าผักหอมใบใหญ่ ไว้ใส่ผักหอมใบใหญ่
ผักหอมอิดนะ
เราผัก เราผักหอม
อิด แล้วผักหอมอยู่สามชนิด โอ้ยค่อยละลกเบิ่นหา
เอ้เด็ดเอา
ค่อยกระเด็ดเอาค่ะแล้วมันออกเอง
เด็ดเสียงห่างเนี่ยมาพี่
โอ้ยอันนี้ก็คะแนนกินเลย
เด้ฮะเดี๋ยวตัวนี้
มันที่โพดเลย ธรรมดามันได้ลก งามๆเลยพี่น้อง อ่อนๆงามๆ พักเบรกเนาะ พักเบรกเก็บพักไว้กินแลง วันนี้เราจะมีเมนูเสฉวน อ่อนงามเลยผักบง อ่อนไหม ไม่อยากย้ายหนีจากมันเลย เก็บสักค่อยได้ไหม
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้วบ่
พ่อตีนี่ ใช่ไหม
เด้นี่เจนี่เจนี่
เก็บแล้วไหม
ปะมันใหญ่เลยเก็บไหม เดี๋ยวเก็บมันได้
อ้าวพี่เดี๋ยวมันสิอิ่มเหมือนนี้ ค่อยว่าลกออกอีกนะมันหนา
บ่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 อะไร
พอแล้วเฮ้ยมันถือควายเขาค่ายนี่ บอกให้มาเก็บผักบงนี่นะ ส่วนมันห่างมันก็กาดใหญ่ คันคายเบิดมาเก็บผักหอมมาเลย เออผักกาดน้อยๆนี่ก็ลกเอาซะ บ่ใหญ่พี่น้องเที่ยวหมดละ คันบ่ลกก็สิบ่ได้กินละ งวดสุดท้าย งวดสุดท้าย ผักหอม ใหญ่บ่ทันบ่ทัน หอมปลอม หอมเป๊ะ หอมเปรย์พี่น้อง พอเนาะเก็บผักสวนครัวพี่น้อง แล้วก็มีอยู่หน้านี้เล็กน้อย น้องหล้าก็จะเก็บไปเลยเนาะ พอได้เก็บกินอยู่พี่น้องเอ้ยผักอะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วมื้อแลง เราสิกินจุ่มพี่น้อง กินจุ่มแบบเก็บผักสดๆจากสวนเลย เร็ว โอ้แมวนี่ เดี๋ยวล้างมือกันเนาะ เดี๋ยวมาหาเบิ่งตอนเลิกงานเนาะเราจะมากินพี่น้อง นะพี่น้องตอนนี้ก็เราเลิกเวียกมา ล้างผักล้างมีเรียบร้อยนี่พี่น้องผัก ล้างแล้ว อันนี้ก็คือต้นที่เราสิเกี่ยมไว้เนาะ โอ้ยตาย ความ โอ้ยนี่พี่น้อง คือมีตีนไก่สี่ห้าตีนนี่แหละแล้วก็ คอหมูย่าง ตอนหนึ่งเนาะก็จะกินส่ำนี้แหละอาหารแลงของเรา แล้วก็ได้เฮ็ดกินไว้พี่น้องเฮ็ดกินไว้กินมื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวน้องลายอืม นี่คือแกง บ่มีหยังกับข้าวเราก็แกงมักโต้นอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้แกงมักโต้นใส่ดูกหมู ใส่ดูกหมูอ่อนเนาะดูกข้างหมูนี่ จะต้มจนน้ำมัน แห้งพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นติ้งนองเพิ่นก็เอาน้ำทำไมดำจังเลยอ่ะ
มืดมาก
<laughs> กำลังเอาน้ำเอาในไว้อาบ
น้ำก็ค่อยเนาะหลานเพิ่นอาบ
น้ำบ่อยากมาปานใด
เกิดน้ำมันอยากแห้ง เป็นเงียบ
เพื่อสิได้อาบน้ำเพื่อสิได้กินข้าวก็สิประมาณ ห้าทุ่มถึงจะได้นอนแต่ละวัน
ห้าทุ่ม ห้าทุ่มเหมือนเคยพี่น้อง
น้ำในไหลบ่อยากสะดวกปานใดเนาะเพราะว่ามันหลายหลายคนเปิดหลายคนใช้ นี่คือกับข้าวอาหารแลงของเราอู้มื้อนี้กินเนื้อ
ซ้ำซ้ำ
กินช่ำๆหลายๆแบบนี้เลยพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เป็นอาหารดี
บำรุงเนาะ
<laughs> บำรุง
ตาสิปอกเลยนะพี่น้องบุกหาง
เราก็ไปซื้อแจ่วซื้อนมมาไว้ใส่ขนมปังกินเนาะเวลาพักเบรก นี่ก็คือยา ยานี่ค่อยซื้อห้าบาทพี่น้องห้าบาทได้จักเม็ดสองสี่หกแปดสิบ เม็ดละห้าสตางค์สองเม็ดบาท ห้าบาทได้สิบเม็ด
ห้าตัง
แม่นบ่วะ
โลน้ำกิน
เว้าถูกบ่เว้าผิดก็บ่รู้เนาะพี่น้อง อันนี้คือห้าบาทได้สิบเม็ดยาแก้แพ้ ให้กินพี่น้อง คั่วแจ่ว ก่อนอื่นเราก็จะคั่วก่อนเนาะ เสฉวนเสใจ นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือผัก ผักนี่ก็คือทุกอย่างเอามาจากสวนที่น้องหล้าปลูกเองเนาะ เขียวสดใสแล้วก็ นี่ อันนี้เราซื้อมาเว้นนี้ อันนี้แบ่งออกมาส่วนน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้เป็นอาหารดีเลยแหละพี่น้อง ที่เราได้กิน อ่า ซี้นหมู ตีนไก่หลายแบบนี้เนาะ ปกติถ้าเราทำกับข้าวกินกับข้าวก็จะบ่หลายแบบนี้ แล้วก็คั่วแจ่วใส่น้ำซุปมันก็จะประมาณนี้พี่น้อง คั่วหอมๆแล้วเราก็จะทอกน้ำใส่ กล้องก็สิมืดๆแหน่เนาะ เพราะว่า เพราะว่าดอกไฟบ่อยากหุ่งปานใดพี่น้อง ดอกไฟที่น้องหล้าเอามาใส่บ่อยากหุ่งปานใด ก็อดเบิ่งอดชมไปก่อนเนาะ เดี๋ยวสิ้นปีนี้เราก็จะมีสถานที่เฮ็ดอยู่ครัวกินแบบกว้างขวางพี่น้อง การเป็นอยู่ชีวิตเราก็จะดีขึ้นเนาะ นี่เป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่ พี่น้อง ตอนนี้เราก็กำลังท่าพี่น้อง ท่าหม้อฟดแล้วก็ท่าติ๊งน้องเพิ่นอาบน้ำแล้วเนาะ ใกล้อยากแล้วแล้วบ่ ใกล้อยากแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ อี พี น้องหล้าก็จะจบเพียงส่ำนี้พี่น้อง เพราะว่าเราจะขอตัวไปกินข้าวแล้วก็นอนก่อนเนาะ อาบน้ำอาบในเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวน้องหล้าก็จะจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้อง บ๊ายบาย